พลังงานธาตุไปแล้วระหว่างนี้เรามาอีกทีเราก็กด E แล้วก็ ulti ลงไปอีกที อู้อาอา <laughs> ผมใส่เป็นความแรงคิดนะเพราะว่าเซตที่ใส่อยู่ตอนนี้มันคือ Night of the Sky เซตเมืองนอตคายทุกคน <laughs> สวัสดีครับ ทุกคนอยู่ในช่องของเรื่อยเปื่อยไดอารี่นะครับผมตอนนี้ผมบอลเองครับผม และวันนี้เรามารีวิวตัวละครฟิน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 นั่นนะครับผมแกถ้าพร้อมแล้วก็ไป แค่ฟินเนี่ยก็เป็นตัวละครธาตุสายฟ้าใช้หอกนะเป็นตัวละครที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาชาร์จจันทราได้นะครับผมฟินนี่ก็จะทำ damage จากชาร์จจันทรานะวิธีทำ damage จากชาร์จจันทราให้แรงก็คือพวกแบบพลังโจมตี crit damage ชำนาญธาตุแล้วก็พวกแบบลดต้านทานธาตุอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะอ๋อแล้วก็ damage ชาร์จจันทราเนี่ยไม่สนใจพลังป้องกันของมอนด้วยนะโอเคมาดูสกิลของ Flins เลยบ้างดีกว่านะเริ่มจากสกิล E แล้วกันหรือว่าสกิลธาตุนั่นแหละคือ Flins เนี่ยจะมีสกิลธาตุอยู่ 2 รูปแบบนะก็คือการกด E 1 ครั้งเนี่ย Flins เนี่ยจะเคลือบอาวุธด้วยธาตุสายฟ้าแล้วและการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีอะไรก็ตามแต่ก็จะกลายเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็สกิลธาตุหรือสกิล E จะถูกแทนที่ด้วยสกิลธาตุแบบพิเศษนะซึ่งถ้าเรากด E อีกครั้งอ่ะก็จะมีหอกโผล่มาโจมตีไปด้านหน้าเป็น damage แบบ AOE และเปลี่ยนท่าไม้ตายเป็นรูปแบบพิเศษด้วยนะโดยท่าไม้ตายในรูปแบบพิเศษเนี่ยจะทำ damage เป็นชาร์จจันทราหนึ่งครั้งในรูปแบบของ AOE นะแล้วก็ใช้พลังงานธาตุเพียงแค่30 หน่วยจาก 80 หน่วยเท่านั้นนะครับอ๋อแล้วก็สถานะสกิลธาตุแบบพิเศษเนี่ยจะอยู่แค่ 6 วินะซึ่งสกิลธาตุแบบปกติมันอยู่ 10 วิใช่ไหมมันก็แสดงว่าเราจะ loop ulti แบบพิเศษเนี่ยได้ 2 รอบต่อการทำคอมโบครั้งหนึ่งอะนะโอเค ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบแบบไหนก็มาดูกันเลยครับว่าคอมโบจะเป็นยังไงไป โอเคครับผม Flins เนี่ยมันต้องไปเริ่มจากการใช้สกิลของตัวอื่นก่อนนะ ก็คือพวกตัว buff นั่นแหละ คือหลังจาก buff เสร็จแล้วค่อยไปอัด damage จากตัว Flins ทีเดียวนะที่จะหลงไปกดสกิล Flins ก่อนนะไม่งั้นแห้งนะทุกคน พอ buff เสร็จแล้วเราก็กด E ไป2ทีครับผมเพื่อแล้วก็ตีไปเลย ก็รอครับผมก็ตีธรรมดาเก็บพลังงานธาตุไปแล้วระหว่างนี้ เรามาอีกทีเราก็กด E แล้วก็ ulti ลงไปอีกที ไปกับตาย ไม่ได้ดูนะครับ นี่ก็คือการจบคอมโบแรกนะมันทำไมมันเร็วจังวะใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค พอหมดแล้วเราก็กลับไป buff อีกทีครับผมตาม step พอ buff เสร็จแล้วก็ พอ buff เสร็จแล้วก็ E สองครั้งแล้วก็ตีไปตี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 ลบ รอ E ไปทีกด E แล้วก็ตีลง ท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น combo ของ Flins นะมันเร็วซะเหลือเกินว่ะเย้ แล้วด้วยตัวของ Flins เขายังมี buff ของ Nod-Krai ด้วยนะซึ่ง buff ของ Nod-Krai มันก็แบ่งเป็น2รูปแบบอะก็คือไอ้จันจรัสแสงแล้วก็ อีกอันนึงอะไรนะเฮียผมลืมอ่ะแย้มแสงนะทุกคนเงื่อนไขมันก็จรัสแสงก็คือตัวละคร Nod-Krai 2ตัวขึ้นไปนะก็จะเกิดเป็น buff ของจรัสแสงแล้วก็แย้มแสงก็คือมีตัวละคร Nod-Krai เพียงตัวเดียวนะซึ่งของ Flins เนี่ยมันเป็นจรัสแสงนะคือจรัสแสงของ Flins เนี่ยก็คือจะทำให้ ปฏิกิริยาชาร์จจันทราเนี่ยมันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% นะและ ulti จะสร้าง damage ชาร์จจันทราเพิ่มโดย ulti ปกติจะเพิ่ม2ฮิต และ ulti พิเศษจะเพิ่มมาอีก1ฮิตมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมโอเคเหมือนเดิมครับผมใช้ skill ตัวอื่นก่อนนะ พอ buff ตัวอื่นเสร็จก็กลับไปที่ Flins ครับ E 2ครั้ง ulti ลง ลืมให้ดูเนี่ยมันก็จะมี damage เพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะ เขียนจังไอ้เหี้ยเพิ่งทำความสำเร็จนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเล่นมาตั้งนาน เนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะว่าแบบว่า เวลาเรา ulti โดยที่มี buff จรัสแสงอ่ะมันจะมี damage พิเศษเป็นชาร์จจันทราเพิ่มมาอีกหนึ่งฮิตหลังจากที่เรา ulti นะ แล้วก็ damage มันก็จะแรงขึ้นด้วยนะคือโดยที่ถ้าเราใส่แค่ Flins ตัวเดียวมันก็จะมี damage จาก ulti แค่ฮิตเดียวนะถ้าเป็น ulti พิเศษนะส่วน ulti แบบเต็ม max ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเคครับผมซึ่ง ulti เต็ม max เนี่ยเรา จะกด E เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับเริ่มจากการ buff ตัวอื่นก่อน ใช้ skill ตัวอื่นก่อนแหละแล้วค่อยมาลงที่ Flins นะซึ่งกด E ครั้งเดียวแล้วก็กด Q ไปได้เอากด E ดีกว่า นั่นนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำฟื้นฟูพลังงานมากพอเราก็จะสามารถกด E แล้วก็กด Q เข้าไปอีกแบบ ulti พิเศษแหละ นั่นแหละครับมันก็จะเป็น combo อีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งมันก็สามารถทำได้เหมือนกันก็คือ ulti ใหญ่แล้วก็ ulti เล็กต่อหรือว่ากลับมา combo เดิมอ่ะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ดูเท่ขึ้นไปอีกครับผม ซึ่ง damage มันก็ไม่ค่อยต่างกันนะแต่ว่าเราก็ต้องไปทำฟื้นฟูขึ้นไปอีกสักหน่อยนั่นแหละครับผมแต่การทำแบบฟื้นฟูพลังงานเพิ่มก็มันก็จะไปเบียด stat อื่นที่เราควรจะได้มานะ180อะไรอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์นะ <coughs> โอเค ต่อไปก็เป็นเรื่องของค่า stat นะครับ ซึ่ง Flins เนี่ย damage หลักๆเลยมาจาก Lunar Charge นะ ที่เกริ่นไปก่อนหน้าก็คือ Lunar Charge นี่มันจะมีชำนาญธาตุพลังโจมตีแล้วก็คีนะ cri dam อ่ะมันจะแรงตามสิ่งพวกนี้นะ stat หลักๆก็ต้องปั้นเป็น cri dam cri rate ชำนาญธาตุนิดหน่อยก็ได้ แต่หลักๆให้ลงไปที่พลังโจมตี เพราะว่าพรสวรรค์ของ Flins เนี่ยคือจะได้ความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มขึ้นจะเท่ากับ 8%ของพลังโจมตีของ Flins นะ โดยจะเพิ่มขึ้นได้สูงสุดมากที่สุดอยู่ที่ 160 หน่วยนะก็คือ damage 2,000 นะครับ ต้องทำ ATK ประมาณ 2,000 ขึ้นไป แล้วก็พรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งก็คือและเพิ่มความเสียหายพื้นฐานของปฏิกิริยาชาร์จจันทราตามพลังโจมตีของ Flins ทุก 100 หน่วยของพลังโจมตี จะเพิ่มความเสียหายพื้นฐานขึ้น 0.7%โดยจะเพิ่มความเสียหายด้วยวิธีนี้ได้แค่ 14%นะสูงสุดถึง 14%ก็คือนั่นแหละครับ ATK 2,000 เช่นเดิมครับผมหลักๆก็คือต้องทำให้ ATK ของ Flins เนี่ยขึ้นไปถึง 2,000 นะ ส่วนมาดูกันที่ Artifact ครับผม Artifact นี่เราก็บิวไปที่ cri dam ATK ฟื้นฟูพลังงานเล็กน้อย แล้วก็ชำนาญธาตุก็มีก็ดีนะครับผมหลักๆก็คือ 4 อย่างนี้นะ ซึ่งถ้วยเนี่ย ผมเห็นคนเขาใส่เป็นพลังโจมตีกันเยอะ damage ธาตุสายฟ้าของ Flins มันก็แค่ช่วงโจมตีธรรมดาใช่ไหมล่ะ ซึ่ง Flins มันโจมตีธรรมดาได้เบาเบาไม่รู้จะเบาไปไหนนะผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนั่นนะครับ หลักๆมันอยู่ที่ Lunar Charge ซึ่ง Lunar Charge มันแรงจากพวกพลังโจมตีหรือชำนาญธาตุซึ่งเราก็ต้องใส่เป็นพลังโจมตีเพื่อไปเน้นให้มันแรงขึ้นดีกว่าส่วนมงกุฎก็ผมใส่เป็นความแรงคีนะเพราะว่าเซตที่ใส่อยู่ตอนนี้มันคือ Night of the Sky เซตเมืองนอตคายทุกคน อันเรียลิลี่เหรอเอออีอ่านยาก นั่นแหละมันก็จะให้ cri rate อยู่ที่ 30%นะ เราก็ทำ cri rate อยู่ประมาณนี้ก็พอเพราะว่า อาวุธของ Flins มันก็ให้อัตรา cri ด้วยนะก็คงเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วล่ะเซตเมืองนอตคายเนี่ย โอเค เรื่องของอาวุธเนี่ยผมคงไม่ต้องแบบแนะนำเยอะเนาะ ที่หลักๆก็คงเป็นประจำตัวเลยครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกที่มี stat รองเป็น cri rate cri dam อะไรพวกนี้ผมว่าก็น่าจะใส่ได้หมดนะ ที่มันเพิ่ม ATK อย่างหอกเสี่ยวอย่างเงี้ย ที่มันแบบว่าจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นเมื่อโจมตีศัตรูเป็นเวลา 6 วินาที ก็คือ ถ้าใช้หอกนี้ก็ก่อน ulti เราก็ตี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 สักหน่อยครับผมให้มันติด buff อาวุธนะที่มันเพิ่มพลังโจมตีอะ แล้วเราก็กด ulti ไปเพราะว่าเวลาที่เราจะใช้ ulti ได้จาก skill ธาตุพิเศษมันมีเวลาตั้ง6วินะเราก็ตี เก็บ buff ไปก่อนแล้วก็ค่อยลง ulti แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันครับหอกเสี่ยวหอกเสี่ยวนี่น่าเป็นหอกแบบหอกรองลงมาของ พวกตัว damage สายหอกทั้งหลายแหล่แล้วมันผมชอบมากเลยนะอาวุธแบบ gen เก่าๆที่มันใส่ได้หลายๆตัว คือผม หลุดอาวุธบ่อยทุกคนมันก็ไม่เชิงหลุดหรอกมันเป็นอีกของตัวหนึ่งที่ผมไม่อยากได้อะ ก็จะเศร้าหน่อยนะแต่ก็ดีกว่าหลุดเป็นสกายวอร์ดแหละผมว่า หอกงูเถาอย่างเงี้ย พวกนั้นก็ใช้แทนได้เหมือนกันครับก็ไปเรียกกันดูแล้วกันแล้วแม่ก็หอก Battle Pass ก็ใช้ได้เหมือนกันก็เพิ่มเป็นพลังโจมตีเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะหอก Battle Pass อะเต้มีไหมนะเนี่ยหอกเนี่ยเดสแม็กเพิ่มเป็นพลังโจมตีเหมือนกันนะ ก็ได้เหมือนกันครับผมแต่ดีสุดก็คงเป็นประจำตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าดูดิ buff มันเบอร์ขนาดนั้นอะ เฮ้ยมันเบอร์จริงนะทุกคน มันเบอร์เลยอ่ะ ส่วนอาวุธก็ประมาณนี้แหละครับผมถ้าเปิดตัวก็เปิดอาวุธด้วยเลยครับเฮ้ยหินพิเต้มันเยอะว่ะทุกคนเราซัดเลยไหม ซัดเป็น C1 เลยไหม ไม่เอานะเดี๋ยวมันมาด่าผม โอเคส่วนจัดทีมนะหลักๆ Flins เนี่ยจะต้องการ หนึ่งเลยคือตัวแปะน้ำที่จะทำให้เกิด Lunar Charge ได้นะตอนนี้ตัวแปะน้ำที่ดีที่สุดก็คงเป็น เย่หลานเลยครับ ลองมาถ้าไม่มีเย่หลานก็เป็นไอโน่ก็ได้ครับถ้าเปิดฟิล์มก็น่าจะได้ไอโน่มาบ้างนะถ้าไม่สวยจริงๆอะ ตัวแปะน้ำก็จะเป็นไอโน่เย่หลานหรือไม่ก็ชิงชิวฟูรินะก็ได้ครับผมหรือว่าถ้าอยากได้ตัวฮิวถ้ามี ก็ชื่ออะไรนะ เรียกไม่ได้ ซึ่งอีกตัวหนึ่งก็คงเป็นโคโคมิแหละครับก็มันก็จะช่วยฮิวได้เลยนะโคโคมิเนี่ยซึ่งผมว่าก็น่าจะขาดฮิวใช้ได้อยู่นะทีมเนี้ยฟีนนี่ก็บางใช้ได้แล้วที่ผมเล่นมันก็ตายรวมเหมือนกันแหละคือเล่นสเก็กมานานไงติดนิสัยแบบมีโล่ไงก็เลยไม่ค่อยหลบมอนแล้วเดี๋ยวนี้แล้วก็ส่วนตัว buff นี่ก็คงจะถ้ามีเอเนฟ่าก็คงต้องมีเอเนฟ่าแหละครับเพราะมันทำมาคู่กันเลยแหละสองตัวเนี้ยส่วนรองลงมาก็คงจะเป็นพวกแบบ หลานหยานปิดอะไรแบบนี้หรือไม่ก็ชิโนบุโอโรรันส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็ดีที่สุดก็คงเป็นพวกรถต้านอ่ะก็คงจะเป็นพวกที่ใส่ artifact ลมได้อ่ะก็จะมีเห็นดีสุดตอนนี้น่าจะเป็นซุปโคนะเพราะมันแจก buff EM ด้วยก็คือชำนาญท่านั่นแหละก็จะมีซุปโคสลองลงมาอีกก็คงเป็นซีโรแนมที่ลดต้านทานได้แบบมหาศาลเหมือนกันแล้วก็หิวได้ด้วยนะแล้วก็ลองลงมาอีกก็จะมีคาซึฮะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทุกคนน่าจะมีก็คงเป็นซุปโคสครับผมทีมก็ประมาณนี้แหละเป็นการเซตทีมแบบปกตินะทุกทีมก็ต้องมีแต่แค่มันไม่ได้รับโบนัส Lunar Charge เนี่ยมันไม่ได้รับโบนัสความเสียหายธาตุเฉยๆพวกที่ buff ความเสียหายธาตุก็จะไม่ค่อยมีผลกับ Flins เท่าไหร่ก็อย่างเช่นฟูริน่าอย่างเงี้ย แจกโบนัสของคาซึฮะอย่างเงี้ยก็จะไม่มีผลกับ Lunar Charge นะ โอเคมาถึงช่วงแบบเปิดดีไหมทุกคนเปิดดีไหมโอเคทุกคนผมจะบอกอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่มีเอเนฟ่าอยู่แล้วนะผมว่าเปิดไปเถอะครับเพราะว่ามันทำมาคู่กันไงล่ะถ้ามีเอเนฟ่าแล้วยังไม่เปิด Flins นะมันก็ damage มันก็จะไม่สุดนะสำหรับ Lunar Charge นะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ปฏิกิริยาน้ำสายฟ้าที่น่าจะแรงที่สุดในตอนนี้แล้วมั้งปกติน้ำสายฟ้าปัจจุบันนะก่อนหน้าที่จะมีลูน่าชาร์จเนี่ยนะ โอ้โหมันห่วยมากผมบอกเลยพอแบบลงละครหรือว่าอาบีมันบังคับให้เล่นแบบพวกแบบน้ำสายฟ้าอะไรแบบนี้โอ้โหผมแทบจะไม่มีตัวไหนที่เอามาคู่กันแล้วเล่นได้แบบชิวๆเลยมันก็คงจะมีแค่พี่นิวอ่ะมั้งที่พอจะเป็นไปได้อ่ะก่อนหน้านี้เท่าที่ผมลองเล่น ID เพื่อนซึ่งอันนี้ ID เพื่อนนะครับผมยืมเข้ามาก็คือพี่เต้นั่นแหละขอบคุณ ID จากพี่เต้ด้วยที่เอาไปให้ผมลองพี่ฟินนี่เขาแบกนี่เขาแบบ damage แบบรุนแรงมากผมบอกเลย แต่ผมไม่ได้เปิดนะทุกคน คือผมหลุด rate อินเนฟ่าไงคือผมเลยไม่ได้เปิดฟินอ่ะผมกลัวเปิดมาแล้วมันไม่สุดอ่ะตอนมันติดติดขัดขัดอ่ะผมเลยกำลังคิดอยู่แต่จริงๆก็คิดสองจิตสองใจแล้วว่าจะเปิดดีไหมแต่คงไม่เปิดหรอกครับเพราะมันต้องเอาอาวุธด้วยแล้วมันเป็น damage หลักนะ damage หลักมันก็ค่อนข้างที่จะต้องการอาวุธด้วยดิ ทุกคนดูอาวุธของมันดิครับ ใส่ได้แค่มันอ่ะผมบอกเลยหลังจากใช้ท่าไม้ตายผู้สวมใส่จะสร้างความเสียหายปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทราแก่ศัตรูเพิ่มขึ้น 36% เนี่ยขนาดตรงนี้แถวแรกอ่ะ ยังบังคับเป็น damage ชาร์จจันทราเลยอ่ะข้างล่างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยชาร์จจันทราอีกแล้วความแรงที่เพิ่มขึ้นอีกโอ้โห ผมบอกเลยนะว่าจัดเลยครับผมใครที่แบบชอบตัวเทพไทยสายฟ้าน้ำโอ้โหน่าจะเป็นทีมเดียวของสายฟ้าน้ำแล้วแหละที่แรงได้ขนาดนี้แต่ไปไม่เสียเปล่าแน่นอนครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่าเทพจันทราเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็มันจะทำให้ตัวแปะน้ำคอมโบกันจัดๆนะผมบอกเลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ น่าจะ จบเพียงเท่านี้แหละครับไม่รู้ข้อมูลครบถ้วนมั่วซั่วไปหรือเปล่านะนี่ก็เป็นรีวิวคลิปแรกของช่องเรานะ ฝากทุกคนก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เจอกัน